เรามีประเด็นอะไรคุยกันเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่มีความรักก็ไม่มี
เออตื่นเต้นเลยไปนะ ไปแล้วนะ
<laughs>
ฝากผลิตภัณฑ์นี้ก็ฝากงานนี้
เงินก็ไม่มี
มี
ไม่ได้ไม่ได้มี
อ๋อมี
มี
หวยจะออกแล้ว
พี่มุกคะร่วมงานกับเอสเพเป็นไงบ้างคะ
ขอเลขฝากเลข
อ๋อค่ะก็ คือมุกรู้สึกเป็นเกียรติมากคือวันนี้ก็เป็นเหมือนวันสำคัญของแบรนด์ด้วยนะคะแล้วก็ ตัวมุกเองแบบได้มีโอกาสแบบมายืนตรงนี้เป็นตัวแทนแบบไม่กี่คนนะคะก็ดีใจมากๆเลยก็ถือว่ามาร่วมยินดีด้วยแล้วกันค่ะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าแบบคุณภาพมากๆเลยแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยอร่อย รสชาติเนี่ยเหมือนน้ำเปล่าแต่ว่ามีกลิ่นหอมทั้งหมด3กลิ่นเนี้ยค่ะยังไงก็ฝากด้วยค่ะเพราะว่ามีประโยชน์ด้วยค่ะมีคอลลาเจนมีซิงค์แล้วก็มีวิตามินดีด้วยนะคะ
ส่วนตัวมุกชอบรสชาติไหนมากที่สุดคะ
จริงๆอ่ะชอบทุกรสค่ะแต่ว่าถ้าชอบสุดอ่ะจะชอบรสอุทัยค่ะก็จะแบบนึกถึงตอนแบบ
มันคุ้นเคยเนาะ
ใช่มันคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆรสอื่นๆอ่ะก็ดีค่ะมุกก็คิดว่ากินแทนน้ำเปล่าก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบ กินแล้วมันรู้สึกอร่อยด้วยทำให้เรากินได้เยอะแบบคนส่วนใหญ่จะกินน้ำไม่ค่อยถึงกันเนี่ย
เมื่อกี้เนาะบนเวทีได้มาร่วมร้องเพลง
ร่วมร้องเพลง
เป็นยังไงบ้าง
เอ้ยแต่มุกเข้าใจพี่แน็กนะว่าคือเพลงนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราลืมท่อนไปท่อนหนึ่งอ่ะ
มันก็ลืม
มันจะเข้าไม่ได้มันจะแบบเพราะว่าดนตรีคล้ายๆกันทั้งเพลงอย่างเงี้ยค่ะมันเลยไม่รู้จะเข้าท่อนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าทีมงานก็จุงมาแล้วก็แบบว่าช่วยช่วยร้องได้ไหมเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเราเป็นแฟนคลับของ
เออมุกเป็นแฟนคลับพี่กามินค่ะแต่คือกับพี่แน็กอะมุกรู้จักกับพี่แน็กอยู่แล้วว่าเคยร่วมงานกันแล้วก็เหมือนแบบเป็นพี่น้องบ้านใกล้กันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือ
กามิน
ชอบพี่กามินมากแบบโดนเขาตกโดนตกจากไลฟ์เนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาตกจากไลฟ์แบบไหนคะ
ก็เวลาแบบพูดเวลาไลฟ์กับพี่แน็กเนี่ยแหละแล้วมุกก็จิ้นด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นคือเขาแบบพูดภาษาไทยน่ารักอะค่ะ
ไม่ให้เขายืนห่างกันเลยเนาะเราพยายามแบบ
คือมุก คือมุกอาจจะเกรงใจไงคือเขามาเป็นคู่แล้วแบบว่าแต่ว่าเป็นแบบแต่หนูก็เข้าใจว่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็มักจะให้แบบ
ยืนสลับ
สลับยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละมุกก็ <laughs> มุกก็แบบว่าเฮ้ยไม่อยากแยกเขาก็ ขอไม่แยกแล้วกันกลัวดราม่าด้วย
เหมือนมุกเป็น shipper เนาะแบบเวลาเห็นคู่จิ้นมุกก็แบบอุ้ยคู่นี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ชอบสนับสนุนค่ะเผื่อว่าบุญกุศลจะส่งมาถึงเราว่าเอ้ยเราจะได้มีคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า อ่ะเข้าเรื่องอยากมีคู่แล้วตอนนี้มีหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ มันไม่มีอะไรเลยในตอนนี้อะค่ะ
ทำไมถึงไม่มีสวยขนาด
ไม่มีทั้งแบบแฟน ก็ นั่นน่ะสิคะเข้าได้ <laughs> ลูกค้าเข้าได้
อ๋อมีหนุ่มๆเข้ามาทักทายบ้างไหมคะ
ก็เข้ามาทักก็ทักเฉยๆเลยค่ะ
ไม่มีแบบมาขายขนมจีบอะไรอย่างงี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่มีมาขายขนมจีบก็อาจจะช่วงนี้มุกไม่มีใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเวลาคนเขาทักมาเขาก็อาจจะต้องแบบดูท่าทีเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีท่าทีอะไรอะค่ะตอนนี้ก็คือตั้งใจทำงานมาก
แต่มุกไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักใช่ไหมคะ
มุกไม่ปิดกั้นค่ะมุกก็เริ่มอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็เริ่มแบบ27แล้วก็จริงๆก็อยากมีแฟนแล้วค่ะแต่ว่าถ้ามันแบบไม่เจอก็ยังไม่เป็นไรค่ะไม่ได้รีบร้อน
อย่าง อย่างพี่มุกโสดมาประมาณ2 ปีแล้วเนาะเหมือนเราชินกับความโสดหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ค่ะ มุกชินแล้ว <laughs> หุยฟังมันฟังดูเศร้าแล้วทุกคนหน้าตาแบบ
ความ ความ ความ
เหมือนแบบโอ๊ยน่าสงสารมากไอคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความเหงานี่เลเวลไหนล่ะคะ
หนูเหรอแต่หนูอยู่กับเพื่อนนะคะแล้วก็ครอบครัวก็แบบพี่ชายอะไรก็วุ่นวายมากอะค่ะก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้เหงามากคือออกแนวแบบว่าวุ่นวายเหมือนกัน
เอามาถึงผลงานดีกว่าตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ค่ะผลงานก็ตอนนี้มีซีรีส์กับ GMMTV บ้านของเราค่ะก็เล่นกับพี่เตนิวแล้วก็เอ้ยพี่เตพี่นิวมุกชอบเรียกรวมกัน <laughs> พี่เตพี่นิวแล้วก็แจนเฮค่ะก็เล่นบ้านหลอน on Sale ค่ะเป็นซีรีส์ของภาพดีทวีสุขค่ะอันนี้ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีด้วยนะคะ
บรรยากาศรวมตัวกันสี่คนนี่เป็นยังไงบ้างคะมุก
พีน่า <laughs> อ๋อดีค่ะ
ดีเออ
ดีแบบว่าผลงานต้องออกมาดีแน่เลย
สนุกสุดๆไปเลยแหละเรื่องนี้
แต่จริงๆคือสนุกสนุกตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วค่ะด้วยความแล้วเรื่องเป็น comedy อ่ะมันก็คิดว่ามันก็คงจะส่งต่อถึงคนเล่นส่งต่อถึงคนดูได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ภาพดีทวีสุขทำด้วย ก็การันตีคุณภาพได้
และอย่างเป็นซิทคอมอย่างนี้ด้วยความที่เป็นพี่เต
ค่ะใช่
ด้วยมันจะมีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ทุกคนเลยค่ะเตนิวแจนก็มุกเนี่ยรวมมันโอ้โหแบบอย่างของหายบ้างอะไรจำบทอะไรกันงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโปรดิวทำงานหนักมาก
แล้วก็ ใช่แล้วคือเราสนิทกันมาเป็น10 ปีแล้วอะค่ะก็คือเหมือนเป็นเพื่อนวัยเด็กที่ได้มาทำงานด้วยกันก็สนุกดีค่ะ
และผลงานเพลงล่ะคะตอนนี้
ผลงานเพลงก็อยู่ใน การระยะการผลิตการแก้อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็
จะมีได้ฟังเร็วๆนี้ไหมคะ
จะมีได้ฟังเร็วๆนี้ค่ะทาง Riser Music
อย่างตัวพี่มุกได้ไปแบบว่าขอพรอะไรอย่างงี้บ้างไหมเราเป็นสายมูไหม
ขอพรค่ะเคยไปที่แต่มุกขอพรที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มุกก็เคยแบบว่าขอเงินหลักประมาณนึงไปขอที่ฟุกุโอกะขอหลัก แปดหลักเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่า รู้สึกว่าแม่นค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ยจะต้องไปแก้บนค่ะที่ฟุกุโอกะค่ะเดี๋ยวไว้มุกจะเอาเดี๋ยวไว้มุกจะโพสต์นะว่าวัดไหนอะไรยังไงค่ะมุกคิดว่าแบบ อย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
มีคนมาแบบขอพิกัดมุกไหมเวลามุกไปมูที่ไหนแล้วมุกปังอะไร
ใช่แต่จริงๆประสบการณ์ชีวิตมุกอะยังไม่เคยมูที่ไหนแล้วก็แบบพอมุกชอบมูแบบว่า มูแบบว่าเวอร์นิดนึงอะค่ะ <laughs> คือมูเวอร์ <laughs> ใช่มูเวอร์มูเวอร์เกินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติแบบว่าอย่าง สมมติแบบอย่างแปดหลักเงี้ยก็จะแบบเราก็ไม่แทบจะไม่ได้ยินในงานวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือแบบมุกก็เฮ้ยเหมือนมีโอกาสที่มุกแบบได้รับมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมุกก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องไปกลับไปไหว้ที่นี่ที่ฟุกุโอกะค่ะเดี๋ยวจะแปะพิกัดให้นะคะว่าวัดไหนค่ะ <laughs> ตรงนี้อยากไป
อ่ะ นอกจาก
อะไรนะคะ
พระนอนที่โอซาก้า
โอ้ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะที่ไหนนะคะ วัดพระนอนนะคะอันนั้นแหละค่ะที่ต้องเดินขึ้นไปอะค่ะอุ๊ยอันนั้นแบบสุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็จะมีไปเล่นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมเป็นยังไงเล่าให้แฟนๆฟัง
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบ คอนเสิร์ตของเราเองจริงๆเป็นหนึ่งครบ1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็จะเป็นเวทีที่เป็น สมมติเป็นเวทีอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิข้างบนอย่างเงี้ยเลย ข้างหลังอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ คือสวยมากๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอะไปกันนะคะฟูจิเฟสค่ะ
แสดงว่าเราต้องมีเตรียมเพลงอะไร
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าที่ความตั้งใจของมุกนะคะมุกตั้งใจว่าจะดำเนินทั้ง1 ชั่วโมงนั้นด้วยภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยแบบว่าตั้งใจมากๆแล้วอยากให้ทุกคนมาดูค่ะ แล้วก็รวมถึงร้องเพลงญี่ปุ่นด้วย
วิเราเรียนมาแล้วเราฝากแบบ
โอ๊ย
เชิญชวนแบบ
ยัง
เอายัง
เดี๋ยวต้องไปแบบ มุกขอเป๊ะๆแล้วทุกมุกจะขอออกแบบถ้าออกสื่อมาขอเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะขอตั้งใจไปซุ่มซ้อมก่อนนะคะพี่
ฝากเลยค่ะฝาก
ไอค่ะก็เอาฝากทั้งผลงานนะคะ แล้วก็ ผลงานซีรีส์นะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างก็มาจากความตั้งใจของทั้งมุกแล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เย้
ถ่ายรูปก่อนนะคะขอถ่ายรูปนิดนึงนะ
ได้ค่ะ